ครับ วันหยุดเนาะขี้เกียจออกไปตลาดครับ ก็ทานมาม่าอร่อยอร่อย น่าทานครับ ผมใส่กุ้งเนื้อด้วยนะ ไม่เผ็ดครับ เปรี้ยวกับหวานนิดๆแต่ไม่หวานมาก ทานเผื่อทุกคนนะครับอร่อยมาก มาม่า อร่อยครับ อร่อยมาก กุ้งแห้งตัวโต ถ้ามีไข่ก็ใส่ไข่พอดีผมกินบ่อยจนเลยไม่ใส่นะครับ ใส่ไข่ด้วยอีกโอ้อร่อยแซ่บ อร่อยครับ อร่อย อร่อยครับ อร่อยมาก มาม่า อร่อยครับ อร่อยมาก ลืมนะครับมาม่า กุ้ง กุ้งน้ำ วันหยุดก็ทำอะไรง่ายๆครับ แถมอีก เมนูหวาน อร่อยเลยนะครับ มาม่า ของผมจะเปรี้ยวนำ กุ้ง กุ้งน้ำ ทานด้วยกันครับ มาม่า ใส่น้ำคลุกคลิก อร่อยครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พักเที่ยงชวนทานข้าว เมื่อวานหลายท่านบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ผมเลยทำมาม่าง่ายสุด เป็นมาม่า ชามใหญ่เลยนะ2 ถุง <laughs> เมื่อวานมีเหลืองห่อเดียวไม่พอนะครับวันนี้ก็เลยเอามาม่ากันแล้วกันนะ มื้อนี้20 บาท เวลาเราหิวอ่ะทานอร่อยครับอร่อยมาก ลองทำทานดูนะครับอร่อยเป็นเมนูง่ายๆครับมาม่าแห้ง เราก็ปรุงรสตามที่เราชอบซะแค่นั้นเองครับ ใส่น้ำขลุกขลิกอย่าใส่น้ำเยอะ ทานด้วยกันครับ มาม่า ใส่น้ำขลุกขลิก เมนู กุ้ง กุ้งน้ำบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ น้ำขลุกขลิก มาม่าปรุงให้มันแซ่บๆหน่อย นะฮะก็โอเค ทักมาบอกว่าทานหมี่เหลืองอร่อยมากต้องขอบคุณครับขอบคุณครับผมก็เป็นคนทานอร่อยอย่างนี้เลย <laughs> วันนี้ก็จัดอีกรอบหนึ่งบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ กุ้งแห้งตัวโต เมนู มาม่าแห้ง นะครับ วันหยุดเนาะขี้เกียจออกไปตลาดครับ ก็ทานมาม่าอร่อยอร่อย น่าทานครับ ผมใส่กุ้งเนื้อด้วยนะ เมนูถ้ามีกุ้งสดก็เอากุ้งสด ถ้ามีกุ้งแห้งได้ อร่อยมาก ทานด้วยกันครับ มาม่า ใส่น้ำคลุกคลิก อร่อย ถ้ามีไข่ก็ใส่ไข่พอดีผมกินบ่อยจนเลยไม่ใส่นะครับ ใส่ไข่ด้วยอีกโอ้อร่อยแซ่บ เป็นมาม่า ชามใหญ่เลยนะ2 ถุง <laughs> เมื่อวานมีเหลืองห่อเดียวไม่พอนะครับวันนี้ก็เลยเอามาม่ากันแล้วกัน อร่อยครับ เวลาเราหิวอ่ะทานอร่อยครับอร่อยมาก หวาน อร่อยเลยนะครับ มาม่า ของผมจะเปรี้ยวนำ ไม่เผ็ดครับ เปรี้ยวกับหวานนิดๆแต่ไม่หวานมาก เมนูครับ วันหยุดเนาะขี้เกียจออกไปตลาดครับ ก็ทานมาม่าอร่อยอร่อย น่าทานครับ ผมใส่กุ้งเนื้อด้วยนะ เมนู ทานด้วยกันครับ มาม่า ใส่น้ำคลุกคลิก ทานเผื่อทุกคนนะครับอร่อยมาก ผมเลยทำมาม่าง่ายสุด หวาน อร่อยเลยนะครับ มาม่า ของผมจะเปรี้ยวนำ ครับ สวัสดีครับ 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 พักเที่ยง ชวนทานข้าว เมื่อวานหลายท่าน อร่อยครับ นะครับ วันหยุดเนาะ ขี้เกียจออกไปตลาดครับ ก็ทานมาม่าอร่อยอร่อย น่าทานครับ ผมใส่กุ้งเนื้อด้วยนะ กุ้งแห้งตัวโตๆ นะครับ วันหยุดเนาะ ขี้เกียจออกไปตลาดครับ ก็ทานมาม่าอร่อยอร่อย น่าทานครับ ผมใส่กุ้งเนื้อด้วยนะ ครับ สวัสดีครับ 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 พักเที่ยง ชวนทานข้าว เมื่อวานหลายท่าน